สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่าในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศีกุมภ์ชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนตุลาคมค่ะ ตามไปดูกันค่ะว่าสถานการณ์ด้านการเงินของท่านจะเป็นอย่างไร อาจารย์จับได้ไพ่ Justice ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะคะ จะมีการที่จะได้รับการตัดสินพิพากษาในเรื่องการเงินของท่าน แต่ว่าก็จะสำเร็จผลเป้าหมายไปคือเหมือนว่าได้เงินได้ความถูกต้องไปอย่างเท่าเทียมกันนะคะ ในเดือนนี้การใช้เงินจึงต้องรัดกุม แล้วก็ใช้แต่สิ่งที่ควรสิ่งที่ถูกต้อง ถึงจะสามารถทำให้สถานการณ์การเงินเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับใครที่ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการเงินไปตามครรลองได้ก็อาจจะต้องอิงผู้ใหญ่ในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ในเดือนนี้การเงินตรงไปตรงมาค่ะ ยังไงก็ขอให้มีความอดทนและมีสติอยู่เสมอนะคะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ